ครับสวัสดีครับน้องๆครับสำหรับวันนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวของเราก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับเป็นวันหยุดนะครับวันที่ สิบห้า สิงหาคมนะครับ ก็เมื่อตอนต้นรายการนะครับ เอ่อเป็นเรื่องของการแข่งขันกีฬานะครับถ้าดูเพลินๆไปก็ดูว่าเออก็เป็นเรื่อง เอ่อสนุกสนาน เร้าใจดีนะครับแต่ถ้ามองดูในแง่ของรายละเอียดลงไปนะครับพี่ก็อยากจะให้พวกเรามองเห็นว่า อะไรที่ เป็นความประมาทเนี่ยก็ย่อมนำมาถึงความสูญเสียพ่ายแพ้ให้กับทุกคนได้เช่นเดียวกันนะครับเหมือนกับกีฬานะครับที่แข่งกันหลายๆอย่างที่ตอนต้นรายการนะครับ ประมาท คิดว่าตัวเองจะชนะอยู่แล้วนะครับแต่เพราะความประมาทนี่เองนะครับปรากฏว่าตัวเองก็ต้องพ่ายแพ้หรือต้องเสียประโยชน์ไปในที่สุดนะครับ จริงก็เทียบกันก็เหมือนกับ สถานการณ์โควิดของประเทศไทยของเราเหมือนกันนะครับ ในปี หกสาม นะครับพวกเรา ตั้งการ์ดสูงกันมากเลยนะครับแล้วก็ทำให้พวกเรา เอาชนะ โควิดในช่วงนั้นได้นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ชัยชนะที่เบ็ดเสร็จนะครับโควิดก็ยังอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าเราประมาทไปนะครับคิดว่าเราชนะแล้วนะครับเราก็เลยปล่อยปละละเลยไปนะครับแค่เพียงพริบตาเดียวนะครับแค่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมา กลายเป็นว่า พวกเราจะต้องมีผู้ติดเชื้อวันละ สองหมื่น กว่าคน ติดกันมาเป็นเวลานานแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น อะไรที่อยู่ในความไม่ประมาทดีที่สุดนะครับก็ฝากน้องๆเอาไว้นะครับซึ่งพี่ก็อยากจะย้ำพวกเรานะครับต้องไม่ประมาททั้งที่ตอนมาทำงานที่ทำงานแล้วก็ไม่ประมาทตอนที่อยู่ที่บ้านด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าการติดเชื้อที่มาจากครอบครัวตอนนี้เยอะมากเลยนะครับก็ฝากพวกเราอย่าประมาทเลยนะครับเหมือนกับ ไตเติ้ลรายการที่เราได้ดูไปแล้วนะครับ สำหรับในเรื่องแรกนะครับก็ อยากจะให้พวกเราทราบความคืบหน้าของน้องของเราที่เป็นผู้ติดเชื้อรายที่ สามสิบสาม นะครับซึ่งเป็นเลขานุการ ประจำองค์คณะที่แปดสำนักงานศาลปกครองกลางนะครับที่น้องก็ตอนแรกทราบผลพบเชื้อโควิด ที่ตรวจโดยวิธี Rapid Antigen Test ตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคมนะครับพอมาวันที่ สิบเอ็ด ก็เข้าตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาล World Medical นะครับแล้วก็พอวันที่ สิบสาม ก็ทราบผล อาร์ ที พี ซี อาร์ ว่าพบเชื้อนะครับตอน ช่วงประมาณสามทุ่มนะครับของวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาก็ได้เข้ารับการรักษาที่ Hospital แถวสุขุมวิทซึ่งเป็นในเครือข่ายของโรงพยาบาล World Medical เรียบร้อยแล้วนะครับนั้นก็ตรงนี้แหละครับก็คือว่าถ้าเกิดเราพลาดพลั้งไปจริงๆนะครับไปติดเชื้อขึ้นมา เข้าสู่ระบบ การตรวจรักษาที่ทาง ทางผู้บริหารศาลและก็ผู้บริหารสำนักงานเนี่ยได้เตรียมการไว้ให้พวกเรานะครับก็ จะได้รับการเข้าตรวจรักษาครับโดยเร็วนะครับก็ ที่เช็คล่าสุดนะครับวันนี้ก็น้องก็มีอาการปกตินะครับก็ ขอให้น้องมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยแล้วกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็มีการประชุมนะครับศูนย์ป้องกัน ไอ ซี เอ ซี นะครับ ก็คือมีการประชุมไปเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสาม ที่ผ่านมานะครับก็ตรงนี้นะครับ ในการประชุมนี้ก็ ในที่ประชุมเห็นว่านะครับตามที่ ได้มีการแจ้งซักซ้อมแนวปฏิบัตินะครับกรณีที่มีบุคลากรที่มีภาวะเสี่ยงที่มาจากการสัมผัสหรือติดต่อกับผู้ที่มีภาวะเสี่ยงนะครับหรือเป็นผู้ที่ สัมผัสกับผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับเพื่อก็มีการวางมาตรการให้บุคลากรของเราถือปฏิบัติแล้วนะครับแต่ว่า จากการที่พิจารณาจากไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อในระยะหลังนะครับก็ยังพบว่ามี บุคลากรของเราที่มีความเสี่ยงจากกรณีต่างๆนะครับยังคงมาปฏิบัติงานนะครับโดยที่ว่าไม่ได้แจ้งให้ผู้บัญชาเพื่อพิจารณาสั่งการให้เหมาะสมกับสถานการณ์ความเสี่ยงนะครับตรงนี้นะครับก็ทางศูนย์ก็เห็นว่าเพื่อความปลอดภัยของบุคลากรของพวกเราทุกคนนะครับก็เลยมีการแจ้งซักซ้อมแนวปฏิบัตินะครับโดยให้ ทุกคนถือว่าเป็นหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติโดยเคร่งครัดนะครับซึ่งประกอบไปด้วยส่วนต่างๆที่พี่จะ ไล่เรียงให้ฟังเลยนะครับ ในประการแรกนะครับก็คือขอให้บุคลากรทุกคนนะครับหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆโดยไม่จำเป็นนะครับ ในประการที่สองก็คือว่าบุคลากรทุกคนนะครับต้องติดตามภาวะเสี่ยงจากการติดเชื้อของตัวเองนะครับทั้งจากการสัมผัสหรือติดต่อกับผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่มีภาวะเสี่ยงสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานในครอบครัวนะครับหรือสถานที่เสี่ยงต่างๆซึ่งหากพบว่าตัวเองเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับภาวะเสี่ยงในกรณีต่างๆแล้วนะครับก็ให้แจ้งผู้บัญชาทราบนะครับเพื่อพิจารณาภาวะเสี่ยงแล้วก็สั่งการให้เหมาะสมตามสถานการณ์ตามที่เห็นสมควรนะครับ ทางนี้นะครับก็ขอให้บุคลากรที่ผู้บัญชาเนี่ยสั่งกักตัวหรือสั่งให้ปฏิบัติงานที่บ้านอันเนื่องมาจากเหตุดังกล่าวนะครับให้มีการกรอกข้อมูลใน Google Form ต่อไปด้วยนะครับ ในกรณีที่สามนะครับก็เป็นกรณีที่ บุคลากร ของเราเนี่ยมีบุคคลในครอบครัวนะครับหรือผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดเป็นผู้ที่มีภาวะเสี่ยง และก็เข้ารับการตรวจคัดกรองหาเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ อันนี้นะครับในระหว่างการรอผลการตรวจเชื้อนะครับก็ให้ บุคลากรเนี่ย ของเราเนี่ยแจ้งผู้บัญชาทราบเพื่อพิจารณามอบหมายให้ปฏิบัติงานที่บ้านนะครับจนกว่าจะทราบผลการตรวจของบุคคลที่เราคิดว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงนะครับว่าเป็นลบหรือไม่ติดเชื้อจึงมาปฏิบัติงานที่อาคารได้ตามปกตินะครับประการสุดท้ายนะครับก็ขอให้ บุคลากรของเราน้องๆของเราเนี่ยนะครับสังเกตอาการของตัวเองนะครับหากมีอาการไม่สบายเช่นครั่นเนื้อครั่นตัวปวดหัวเป็นไข้ ไอจามมีน้ำมูกหรือว่าเจ็บคอนะครับหรือว่าอาการคล้ายคนเป็นหวัดเนี่ยหรือมีอาการผิดไปจากปกติที่เคยมีอยู่เดิมนะครับซึ่งอาจจะสงสัยได้ว่าติดเชื้อก็ขอให้รายงานผู้บัญชาได้พิจารณาให้ work from home นะครับจนกว่าจะหายจากอาการดังกล่าวนะครับหรือว่าให้มีการเข้ารับการตรวจคัดกรองต่อไปนะครับก็ตรงนี้นะครับถ้า มีรายละเอียดอะไรที่จะสอบถามเพิ่มเติมก็สอบถามได้ที่ทางศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหาผลกระทบจากสถานการณ์ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของศาลปกครองหรือศูนย์ เอ ซี เอ ซี ของเราเนี่ยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง เก้า เก้า สาม สาม เจ็ด ห้า สอง นะครับก็ขอให้พวกเรา ยึดมั่นในมาตรการต่างๆนะครับที่เป็นแนวปฏิบัตินะครับโดยเคร่งครัดนะครับ ก็ขอฝากน้องๆอีกทีนะครับเป็นข้อเตือนใจนะครับเหมือนกับที่พี่ให้ชม คลิปวิดีโอตอนต้นรายการนะครับว่าการเราต่อสู้กับโควิดตอนนี้ก็เหมือนกับแข่งขันกีฬานะครับถ้าเราประมาทเพียงนิดเดียวสิ่งที่เราคิดว่าเราจะชนะแล้วเราจะปลอดภัยแล้วนะครับแค่ประมาทนิดเดียวนะครับ ก็ทำให้พวกเราต้องสูญเสียอะไรไปหลายๆอย่างนะครับแล้วก็มันไม่สามารถเรียกกลับคืนมาได้นะครับก็ฝากน้องๆนะครับไม่ประมาททำตามมาตรการที่เมื่อกี้พี่ได้แจ้งของศูนย์ เอ ซี เอ ซี ของเราไปแล้วนะครับให้เคร่งครัดทั้งตอนอยู่ที่ทำงานแล้วก็อยู่ที่บ้านด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับก็ให้พวกเราส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขและก็ผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนเลยนะครับส่งมากันในรายการนี้แหละครับนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝากให้พวกเรานะครับหาเวลาทำคลิปวิดีโอหนึ่งนาทีนะครับเพื่อส่งพลังใจให้ครอบครัวประเทศไทยผ่านภัยโควิดไปด้วยกันนะครับก็ขอให้น้องๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในช่วงวันที่ผ่านมาพบว่าขณะนี้ในประเทศไทยนะ
ในประเทศไทย สิบเก้าคนแล้วห้า
มีผู้
ครับมี
คน
เสียชีวิต
ผู้ป่วย
ที่เพิ่ม
แล้วนะฮะ
ที่มีอาการ
ขึ้นมาเป็น
รายแรก
ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในราย
บราซิลจากอู่ฮั่น
จากการติด
แรกที่ติด
คน
เชื้อไวรัสโคโรนา
เชื้อโคโรนาไวรัสแล้วก็คือคนขับรถ
我看到你在黑暗中一个人哭泣，而我只能站在远处，无法把你抱紧。突来的巨变把生活的一切按下了暂停，感受着生离死别的痛苦和无力。
空空的街道，戒严的消息，漆黑的夜晚，无情的隔离。你那熟悉的笑脸，渐渐被泪水遮掩，为难无法改变，我们永远是兄弟。坚持住，别放弃，并肩走，永远不离不弃。我们在这里，风雨中陪伴你，请相信，生死关头中，绝没有背弃。
ผมขอขอบคุณผู้ปฏิบัติการทุกฝ่ายและประชาชนทุกคนนะครับ ประเทศไทยต้องชนะครับ
ขอให้มั่นใจในในพวกเรา แล้วเราจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
พวกเราขอส่งหัวใจความรักกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่าน ขอให้เหตุการณ์ไวรัสโคโรนาจงผ่านพ้นไปโดยเร็ว
因为爱，我们在一起，无法拉着手，目光更坚毅，在微笑的土地，我们一起呼吸，握紧拳头，迎接黎明最终的胜利。
空空的街道，戒严的消息，
漆黑黑的夜晚，无情的隔离。你那熟悉的笑脸，渐渐被泪水遮掩。危难无法改变，我们永远是兄弟。坚持住，别放弃，并肩走，永远不离不弃。我们在这里，风雨中陪伴你，请相信生死。
齐心协力，战胜病毒，ร่วมแรงร่วมใจผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน
ไม่ว่าสถานการณ์จะดีจะร้ายอย่างไร ประเทศไทยและประเทศจีนเราเคียงข้างกันอยู่เสมอไทกัว我们在一起
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะครับ
泰国我们在一起。
泰国我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะ
泰国我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ด้วยกันนะ
ประเทศไทยเราอยู่เคียงข้างกันนะครับ
泰国我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะ
泰国加油，中国加油，速速ค่ะ
泰国我们在一起。
灾难无情，人间有爱。
中国与泰国的友谊经过疫情的考验，迎来了新的升华。
是全人类共同的挑战。
面对这场战役，让我们把爱当武器。
我们携手并肩，风雨同舟，共度难关。
让宋干节的甘霖与欢笑洗去疫情的阴霾。
愿我们早日相聚在湄南河边。
我们守望相助，战役必胜。
泰国加油！
泰国，我们在一起，加油！
泰国我们在一起。
大家平平安安。
泰国速速加油！
ประเทศไทยเราอยู่เคียงข้างกันนะครับ
泰国我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะ
泰国我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะคะ
泰国我们在一起。
泰国加油！
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะครับ
泰国我们在一起。
让我们一起携手抗击疫情。泰国加油！
泰国我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะครับ
泰国我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะ
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะคะ
泰国我们在一起。
เป็นกำลังใจให้ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะคะ
泰国我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะ
泰国我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะ
泰国我们在一起。
泰国我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะ
泰国我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะครับ
泰国我们在一起。
เป็นกำลังใจให้ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะครับ
泰国我们在一起。
泰国加油，我与你们在一起。患难见真情，我们跟泰国人民在一起。
泰国加油！
ประเทศไทยสู้ๆ
泰国我们在一起。
泰国，我们在一起。
泰国，加油！
大家一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะ
泰国，我们在一起。
泰国，我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะ
泰国，我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะ
泰国，我们在一起。
ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะคะ
泰国，我们在一起。
泰国，我们和你在一起。
泰国，我们在一起。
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 泰国，我们在一起。ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะ 泰国，我们在一起，加油！
因为爱，我们在一起。
เราจะร่วมข้ามผ่านปัญหานี้ไปด้วยกันค่ะ
目光更坚毅，在微笑的土地，我们一起呼吸，握紧拳头迎接黎明最终的胜利。泰国，我们在一起。ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะ 泰国，我们在一起。
泰国，我们在一起。ประเทศไทยเราอยู่ข้างกันนะคะ
泰国，我们在一起。